พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการทำนุบำรุงและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่ โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ทั้งในการพระราชพิธีสำคัญ รวมถึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมงานในโอกาสต่างๆอาทิ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบวงสรวงพระหลักเมืองเนื่องในโอกาสกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 240 ปีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ประเทศชาติและราษฎรที่อยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาถาวรเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 พร้อมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชและทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุณพระบรมบรรพตวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ในโอกาสที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานใต้ร่มพระบารมี 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ โดยเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุณพระบรมบรรพตเมื่อปี 2509 ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักร ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมถวายโมเสสสีทองแบบเรียบที่ซ่อมแซมพระเจดีย์บรมบรรพตเพื่อให้มีสภาพสมบูรณ์งดงาม และในปีพุทธศักราช 2565 ยังถือเป็นปีสำคัญที่ได้มีการจัดพระราชพิธีสำคัญที่ว่างเว้นไปจากสถานการณ์โรคโควิด -19 โดยเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นครั้งแรกในรัชสมัย ซึ่งถือเป็นพระราชพิธีสำคัญเป็นวันที่รำลึกพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยโดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ จัดการพระราชกุศลทักษิณานุปทาน และการพระราชพิธีฉัตรมงคลรวม3 วัน โดยวันแรกตรงกับวันที่ 2 พฤษภาคม เป็นการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทาน ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เพื่อทรงพระราชอุทิศส่วนกุศลถวายแด่สมเด็จพระบรมราชบุพการี วันที่ 3 พฤษภาคม เป็นวันเริ่มพระราชพิธีฉัตรมงคล และวันที่ 4 พฤษภาคม เป็นวันฉัตรมงคล การบำรุงขวัญแก่เกษตรกรเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่ทรงให้ความสำคัญ เนื่องจากอาชีพเกษตรกรรมถือเป็นอาชีพหลักของคนไทย จึงเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญ พุทธศักราช 2565 เป็นครั้งแรกในรัชสมัย เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เกษตรกร และเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตร กำหนดจัดขึ้นในเดือน 6 ของทุกปี ซึ่งเป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนา โดยมีพระราชพิธี2 วัน คือพระราชพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์จะประกอบพระราชพิธีวันแรกในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ส่วนพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพิธีพราหมณ์ จะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้น ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ในด้านการสืบสานงานด้านการอนุรักษ์ ส่งเสริมและเผยแพร่ผ้าไทย เสด็จพระราชดำเนินไปในงานกาล่าดินเนอร์ โครงการสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพัฒนาส่งเสริมงานหัตถศิลป์ไทย ซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทย ให้เป็นที่แพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ จากพระราชกรณียกิจเหล่านี้แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะทำนุบำรุง อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีอันงดงามของชาติไทยให้คงอยู่ เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนี ตลอดจนให้ชนรุ่นหลังได้เห็นถึงคุณค่าความสำคัญ และร่วมกันรักษาสืบไป